สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมามอยวอลเลย์ล่าสุดหลังจบเกมนะครับลีกอเมริกาก็ได้ไปสัมภาษณ์สาวจีนนะครับ ซึ่งเป็นบอลเร็วของทีมสีฟ้าทีมนุชทีมของชีล่าแล้วก็เจเจนะครับ บอกเลยว่าปลื้มปริ่มอีกแล้วครับ เธอได้มีการอวยยศนุศราไว้เยอะมากนะครับ ทั้งในเรื่องของการเล่นและความสบายใจที่ได้ร่วมเล่นกับนุศรามาดูกันเลยครับ เธอนะครับได้พูดว่า เพราะมีนุศราต้อมคำผู้เล่นที่ดีทำให้สามารถเล่นลูกยังไงก็ได้ นุชจะคอยบอกอยู่เสมอว่าตอนไหนจะเล่นลูกอะไร นุชเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมาก รู้สึกสบายใจนะครับที่ได้เล่นกับเธอ ดูสาวจีนจะหลงรักนุศราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันก่อนก็ลงไอจีอวยยศไปแล้ว วันนี้ก็มีออกมาสัมภาษณ์อวยยศอีก ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นนะครับ นุชเซตสวยๆ ให้เธอตบเป็นแต้มหลายแต้มมากๆ น่าดีใจจริงๆครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับตีสี่มาเชียร์ทีมสีฟ้ากันต่อ